สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เรามาพูดถึงเรื่องของโรคหลอดเลือดหัวใจกันนะครับ จากข้อมูลศูนย์การศึกษาต่อเนื่องทางเภสัชศาสตร์ พูดถึงโรคหัวใจและหลอดเลือดหรือ CVD ว่าเป็นกลุ่มโรคที่เกิดจากความผิดปกติของหัวใจหรือหลอดเลือด ซึ่งก็มีหลายอย่างได้แก่โรคหลอดเลือดหัวใจ โรคหลอดเลือดสมอง โรคหลอดเลือดแดงส่วนปลายอุดตัน โรคภาวะหลอดเลือดดำอุดกั้น และภาวะหลอดเลือดอุดตันในปอด ปัจจัยเสี่ยงหลักที่สำคัญของโรคหัวใจและก็หลอดเลือด เกิดจากพฤติกรรมการใช้ชีวิตประจำวันที่ไม่ถูกต้อง อันได้แก่การรับประทานอาหารที่มีรสเค็มจัด หรืออาหารที่มีไขมันสูง การไม่ออกกำลังกาย การสูบบุหรี่ แล้วก็ดื่มแอลกอฮอล์ ปัจจัยเสี่ยงดังกล่าวก็จะนำไปสู่ภาวะความดันเลือดสูง ระดับน้ำตาลในเลือดสูง ระดับไขมันในเลือดสูง ภาวะน้ำหนักเกินหรือโรคอ้วน และก็เกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดได้ในที่สุดครับ ข้อมูลจากสสส.บอกว่าสถิติปี 2552 คนไทยเราเสียชีวิตจากโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง หรือ NCD เป็น 73% ของทุกสาเหตุรวมกัน ในอนาคตโรคกลุ่ม NCD ที่มีอัตราผู้ป่วยและเสียชีวิตสูงสุด 2 อันดับแรกได้แก่โรคเบาหวาน รองลงมาก็โรคหลอดเลือดสมองและก็หัวใจ ข้อมูลสสส.สอดคล้องกับข้อมูลจากประสบการณ์ตรง ในการออกพื้นที่บันทึกผู้ที่มีโอกาสมากินสมุนไพรคาวตองของผมตามภาพนี้นะครับ แต่ในบันทึกของผมโรคหลอดเลือดหัวใจพบเป็นอันดับหนึ่ง ก็คือ 158 ราย ข้อมูลสถิติของโรคหลอดเลือดหัวใจที่เพิ่มมากมายทุกภูมิภาคในโลก แสดงว่าการรักษามีปัญหา วันนี้มาลองฟังเรื่องประสบการณ์จริง ของคาวตองที่ผมพัฒนามากับโรคหลอดเลือดหัวใจสักเคสหนึ่ง แม่แก้วอายุ 55 ปี อยู่จังหวัดชัยภูมิ ป่วยเป็นหลายโรคมาก แต่ที่น่าสนใจก็คือมีความดันต่ำ มีอาการหน้ามืดบ่อยๆ เหนื่อยกินอะไรไม่ได้เลย มีเส้นเลือดอุดตันที่ขา ไปหาหมอที่โรงพยาบาลหมอบอกว่าถ้ารักษาสลายการอุดตันไม่ได้ก็ต้องตัดขาทิ้ง แม่แก้วมีอาการทรมานมาก คือปวดไปหมดทั้งร่างกายเลย เดินก็ไม่ได้ กระดูกทั้งหมดของร่างกาย มันเหมือนได้หลุดออกจากกันแล้ว ขาบวมจนมองไม่เห็นตาตุ่มของตัวเอง คือมันพองขึ้นมาเฉยๆ พอได้กินคาวตองนานสัก2 สัปดาห์ ก็มีอาการกระทุ้ง คือมีอาการปวดที่ข้อ ปวดหัวเข่า ปวดจนลุกไม่ขึ้น ซึ่งเป็นอยู่ 8 วัน หลังจากนั้นก็ลุกขึ้นเดินได้เลย ไมเกรนก็ดีขึ้น ไม่ค่อยปวดหัวแล้ว ความดันต่ำก็ดีขึ้น ไขมันอุดตันที่ขาก็ดีขึ้น กลับไปพบหมอ หมอบอกว่าไม่ต้องตัดขาแล้ว ตอนนี้ยืนนานๆก็ได้แล้ว เดินได้ดีขึ้นมากๆ การป่วยที่ดีขึ้นเรื่อยๆนี้ ใช้เวลากินคาวตองไม่ถึงเดือนเลย ซึ่งในกรณีของแม่แก้ว ผมมีชื่อที่อยู่ของท่านครบ ตอนป่วยอายุ 55 ปี หากไม่ได้กินคาวตองที่ผมพัฒนามานี้ เข้าใจว่าโอกาสจะถูกตัดขา กลายเป็นคนพิการก็มีสูง เนื่องจากโรคหลอดเลือดอุดตัน เป็นโรคที่มีสถิติสูงอันดับ 2 ของประเทศไทย หมายถึงเป็นโรคที่มีปัญหารักษายากหรือไม่หาย การจะอธิบายการหายของแม่แก้ว ก็คงไม่มีทฤษฎีไหนจะอธิบายได้ดีเท่า ทฤษฎีของสเต็มเซลล์ซึ่งเป็นหน่วยฟื้นฟูซ่อมแซมของร่างกาย โรคหลอดเลือดอุดตันก็คือโรคเสื่อมอย่างหนึ่งคาวตองที่ผลิตขึ้นมา มีสารเบต้ากลูแคน 41% สามารถปลดปล่อยสเต็มเซลล์ออกจากไขกระดูกให้ออกมาสู่กระแสเลือดได้มากขึ้น ก็จึงมีโอกาสไปฟื้นฟูเส้นเลือดที่เสื่อม อวัยวะต่างๆที่เสื่อมให้กลับมาเป็นปกติได้ ดังที่เราเห็นจากกรณีของแม่แก้ว ที่ใช้เวลาไม่ถึง 1 เดือน ในภาพนี้ก็จะเป็นอีกเคสหนึ่งที่เส้นเลือดขอดดีขึ้นในเวลาเพียง 29 วันหลังจากที่กินคาวตอง คือเริ่มกินตั้งแต่วันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2561 ถึงวันที่ 8 มีนาคม 2561 ใช้เวลา 29 วัน เส้นเลือดขอดดีขึ้น พบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีครับ